สวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับเป็นคลิป ประกวดพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่สุโขทัยองค์นี้เป็นองค์ที่ยี่สิบสามนะครับจัดโดยมูลนิธิพลังบุญ นะครับซึ่งเนื้อเป็นเนื้อสีขาวหนึกแกร่งนะครับแล้วก็มีความพิเศษใบหน้าเป็นวงรีแบบสวยงามพระนูนเด่นด้วยนะครับต้องบอกสวยทุกองค์นะครับแล้วแต่ชอบเลยนะครับแต่องค์นี้เป็นองค์ที่ยี่สิบสามเดี๋ยวไปชมกันครับ พระสมเด็จองค์นี้นะครับเนื้อขาวนะครับเป็นลักษณะขาวแบบหนึกแกร่ง ผิวเนี่ยนะครับเอ่อลักษณะมีการเคลือบกลุ่มที่เป็น น้ำมันตังอิ้วนะครับแล้วก็พวกน้ำว่านต่างๆที่เคลือบผิวนะครับ พระนะครับใบหน้าเป็นลักษณะวงรี เห็นไหมครับเป็นสุโขทัยแท้ๆเลยนะครับ เกศดูเหมือนจะหลดซุ้มแต่จริงแล้วทะลุซุ้มนะครับเล็กน้อยเดี๋ยวดูด้วยกันนะครับพระนะครับมีชายจีวร เป็นลักษณะชายจีวรเส้นลวดนะครับ อันนี้คือคือเวลาเราเจอพระที่มีพระเกศเนี่ย ตรง คมชัดเนี่ยชายจีวรลักษณะเดียวกันนะครับ แล้วก็มีแข้งสันนะครับอยู่เหนือ ขาขวาขาขวาชัดเจนนะครับเป็น ขาซ้ายนะครับ ฐานเขียงเห็นไหมครับลักษณะ ที่เหมือนกันหมดเนี่ยในกลุ่มหลวงวิจารนะครับจะเป็นลักษณะนี้ตรงนี้ตรงนะครับด้านนี้ตรง อันนี้เฉียงบางทีก็มีเชิดขึ้นเฉียงลงถ้าเป็นกลุ่มสุโขทัยกำแพงเพชรนะครับกรอบกระจกเป็นลักษณะ golden ratio นะครับแบบเป็น golden ratio แบบ ตื้นๆเลยนะครับอันนี้นะครับแล้วก็ ซุ้มนะครับไม่สมมาตรแต่ไม่สมมาตรเพียงเล็กน้อยถ้าดูบ่อยจะรู้เลยว่ามีการหักมุมนะครับ อันนี้ก็ยังอยู่ที่ประสบการณ์การดูด้วยนะครับ พระนะครับเนื้อขาวหนึกแกร่งนะครับ วิธีดูเนี่ยด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามีลักษณะมันเงานะครับนี่คือเป็นลักษณะรอยปูไต่นะครับเนี่ยเป็นจุดๆๆนะครับใหญ่มากเป็นหนอนด้นอย่างเงี้ยนะครับพระหนึกแกร่งนะครับหนึกแกร่ง ขอบด้านข้างนะครับอันนี้ก็ มีลักษณะที่สวยงามนะตัดตรงก็จริงแต่มีรอยปริรอยแยกอย่างชัดเจนนะครับก็ถือว่าสวยงามส่วนใบหูนะครับเดี๋ยวลองดูด้วยกัน เป็นตุ่มขึ้นมานิดนึงนะครับถ้าเป็นสุโขทัยปกติอันนี้ก็จะเป็นหูข้างเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกล้องกำลังสูงกันบ้างครับ นะครับใบหน้าเนี่ยจริงๆลักษณะเนี้ยมีการขด นะครับเพราะหนึกเป็นลักษณะผิวสังขยานี่แหละนะครับนี่คือ ลักษณะที่หายากนะครับแล้วก็มีกลุ่มที่เป็นน้ำว่าน นะครับน้ำมันเนี่ยเคลือบอยู่ที่ผิวเพื่อใช้เป็นนานๆเนี่ยองค์นี้เนี่ยจะขาวนะครับจะขาวเลยนะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับเนี่ยเราเห็น เกศเนี่ยนะครับทะลุซุ้มขึ้นมาหน่อยนึงนะครับเนี่ย มีตุ่มเนี้ยขึ้นมาหน่อยนึงนะครับส่วนผิวนะครับกลุ่มนี้เนี่ย เวลาจุดที่ขาวเนี่ยขาวแบบขาวงาช้างเลยนะครับบริเวณนี้นะครับเนี่ยนะครับขาวเงาเลยนะครับ แล้วก็ ยุบขดมีบ้างแต่ไม่ได้เยอะนะครับและเนื้อสวยนะครับผลึกนะครับที่เป็นลักษณะ ฟิล์มมันวาวเนี่ยมีนะครับให้เห็น อยู่ตลอดทั้งองค์จะเป็นคุณสมบัติเนื้อนี้ด้านหลังนะครับ จริงๆแล้วก็แตกลายสังคโลก นะครับแตกเหมือนกันนะครับ เป็นลักษณะแตกลายรากผักชีด้วยนะครับ ส่วนองค์พระนะครับ เห็นไหมผิวนี่มีลักษณะหดยุบเนี่ยเนื้อเป็นเนื้อแบบพระสมเด็จเนื้อขาวครับนี่เป็นหินดินหยกเขียวนะครับ กลุ่มพระกำแพงซุ้มกอนะครับก็มี ป่าปนกันอยู่นะครับแล้วก็ ผิวพระอย่างนี้อันนี้เป็นลักษณะ แตกลายงาครับแต่เนื้อเนี่ยครับมันเงาสวย นะครับแล้วก็ผิวอย่างพวกนี้มีพวกน้ำว่านของเกสรอยู่นะครับแล้วก็ ชายจีวรนะครับเป็นลักษณะเส้นลวดเลยนะมันเส้น ตรงมาเลยนะครับส่วนแข้งสันนะครับ แข้งสันอันนี้มิติการแกะชัดเจนมากนะครับเห็นเป็นข้อเท้า ซ้ายฮะอยู่เหนือเข่าขวานี่มีซุ้มกอและพระก็มีการหดยุบแยกแตกนะครับ อยู่ในทุกตำแหน่งเลยนะครับ จนถึงฐานเขียงนะครับในบริเวณนี้เฉียงนะฐานเขียง หินดินหยกเขียวนะครับนี่คือเป็นเนื้อหาที่ ถือว่าสวยงามครับสวยงามนะครับแล้วก็ อันนี้ด้านหลังนะครับด้านหลัง ก็มีกลุ่มรอยปูไตผิวสังขยานะครับ อยู่ปนๆกับผิวที่กลุ่มที่แตกลายสังคโลกด้วยนะครับ นะเป็นองค์ที่ยี่สิบสามเห็นไหมครับว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยมีความสวยงามเยอะแยะมากเลยนะครับ ก็เข้ามาชมนะครับเข้ามาดูเนี่ยจะได้เห็นความหลากหลายและทุกองค์ที่ท่านเห็นนะครับผ่านการตรวจมาตรฐาน พี เอส ดี เอ หมดแล้วด้วยนะครับคราวนี้เหลือแค่ว่าไปวัดกันในเชิงความสวยงามเชิงพุทธศิลป์ด้วยนะครับแล้วก็องค์ประกอบขององค์พระด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ